เบิร์ดวันว่านะครับวันนี้มาทริปใหญ่นะครับ ที่ จังหวัดไหนไม่บอกนะจะบอกว่าท่อไม่ดังนะครับ ไม่มีการแข่งบนสนาม ที่ได้ยินเสียงท่อก็คือท่อเดิมๆคือมดแมลงสาบนะครับ ไม่มีบนแข่งบนถนนหลวงนะครับ บอกไปเลยนะครับ ที่เห็นเห็นอยู่ก็คือมดแมลงสาบนะครับอย่าไปซีเรียสมัน อย่าไปใส่ใจมันนะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับทริปน้ำไม่อาบนะครับที่มีการจัดคาราวานรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งท่อดังมุ่งหน้าสู่ภูทับเบิกนะครับทริปเขาจบไปแล้วครับจัดขึ้น ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาแน่นอนว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์ทุกปีครับคุณผู้ชมครับท่อดังชาวบ้านเดือดร้อนแข่งกันบนทางหลวงบนท้องถนนนะครับแต่ปีนี้นะครับคนจัดก็บอกว่าเฮ้ยไปทำบุญกันไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครแล้วไปกระตุ้นเศรษฐกิจให้จังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะนี่ซอฟต์พาวเวอร์หรือเปล่าไม่รู้ครับคุณผู้ชมนี่ครับคือจบลงไปแล้วนะครับ Facebook เมลายรัชดาเนี่ยคุณผู้ชมเป็นแฟนเพจนะครับเป็นคนจัดทริปน้ำไม่อาบขึ้นมานะครับคือแน่นอนว่ามีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับเจ้าตัวเนี่ยโพสต์โพสต์ Facebook ไว้ในเพจนะครับบอกว่า กูก็งงกับทัวร์พม่านะจะให้เหมารถทัวร์มาทำบุญให้ได้เลย พวกกูชอบมอไซค์จะให้กูเหมารถทัวร์มาทำบ้าอะไรกูจะรั่วนักข่าวไม่ต้องโทรมานะครับไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ทุกช่อง เห็นลงข่าวทริปน้ำไม่อาบกันไม่หยุดช่วยลงข่าวยอดกฐินสี่แสนให้ผมดูเป็นบุญตาหน่อยครับนี่อันนี้คือเมลายเมลายรัชดาแฟนเพจลงไว้ผมจะติดต่อไปสัมภาษณ์เลยไม่กล้าเลยนะครับ นี่นะครับยังไม่แค่นั้นครับคุณผู้ชมครับมันมีคลิปเผยแพร่ออกมาเยอะนะครับในโซเชียลนะครับเช่นคุณเบิร์ตวันว่างๆนี่อัดคลิปมายืนอยู่บอกว่าอุ้ยงานนี้ไม่มีท่อดังแต่ background ข้างหลังนี่มอไซค์วิ่งกันโอ้โหคือท่อดังแข่งกันมาเลยครับ และอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปที่มีคนเนี่ยนะครับอยู่บนภูทับเบิกไปพักผ่อน ปรากฏว่านอนหลับอยู่ลุกขึ้นมาอัดคลิปเลยครับเสียงดังมากครับกลางวันด้วยนะครับเสียงรถจักรยานยนต์ท่อรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับดังรบกวนการพักผ่อนของเขาครับเขาเลยอัดคลิปมาขณะที่เออไอคนจัดงานก็คือเมรายรัชดานะเพจเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยปีนี้เนี่ยมันยังไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับยืนยันว่าไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครนี่เขาบอกว่าการมาเที่ยวของพวกเขาเนี่ยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวสู่เพชรบูรณ์หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการชอบหลายคนทักมาถามว่า อยากให้มาทุกเดือนเลยได้ไหมนี่ เขาว่าอย่างนี้นะครับผู้ชมครับนี่ครับก็เห็นว่าตำรวจเนี่ยก็เข้มงวดเหมือนกันแต่ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ทุกปีครับ